ตอนนี้คู่แรกของการถ่ายทอดสดนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ครับฝ่ายแดงกับคมเดชสรักชาติครับ115 ปอนด์มาคู่นี้ ลุ้นเลยตั้งแต่ต้นเดือนกันยาครับ
นี่แหละครับแม่ได้ก่อนก็ติดตามก่อนโอ้ยเอาครับหมัดของทางด้านเพชรมนตรีครับเริ่มที่จะแม่นยำครับ แม่ทางด้านคมเดชโดนนี่ถึงกับต้องกอดครับมาดูกันครับเหลืออีกครึ่งยกครับยกนี้ยกที่2
เห็นไม่บ่อยนะครับนักมวยยกนี้นี่ออกอาวุธกันตั้งแต่ยก1ยก2เอาแข้งซ้ายไปครับคมเดชโดนขวายัดเข่าคืนมาแม่รูปร่างดีแต่ว่าโดนแล้วแม่อย่าโค้งเคงนะครับวงในตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการดันแล้วก็แยกมาเลยครับมาสู้กันต่อกลางเวทีครับ
ไม่สนแล้วครับเป็นฝ่ายน้ำเงินบ้างคมเดชติดเข้าไปนะอาศัยจังหวะรูปร่างเอาโอ้โหแต่ว่าโดนก่อนมาแกมัวแต่เงื้องาตอนนี้โดนไปก่อนโดนไปก่อนอย่าเพิ่งตั้งหลักตั้งลำก่อนคมเดชโอ้แต่ว่านี่ครับมาตัวเล็กกดแขนไว้เลย
เอา ระฆังดังก็เดินทันทีครับทางด้านของคมเดชครับแห่ยกนี้ยกที่3ปรับแผนครับจากที่ถอยตั้งรับมา2ยกยกนี้นี่อยู่ไม่ได้แล้วครับใช้ความยาวเดินขยี้เข้าไปแต่ว่าทางด้านของเพชรมนตรีนี่ยังตั้งรับได้ดีอยู่ครับตอนนี้
เข้าไปต้องระวังหมัดกับศอกเพชรมนตรีด้วยนะครับแหมคมเดชจังหวะก้าวเข้าไปแทงนี่หน้าลอยนิดนึงนะครับยกนี้ยก3ครับยังบรรเลงเพลงเข่ากันอยู่นะครับในพิกัดน้ำหนัก115ครับ วงในตีมาแหมโอ้โหดูครับเอาล้มสุดท้ายครับแหมหักเขาครับแต่ว่าเหลี่ยมสุดท้ายตัวเองไปอยู่ล่างครับเพชรมนตรี
นี่ครับ เริ่ม ตั้งหลักตั้งลำได้แล้วครับฝ่ายน้ำเงินมา2ยกแรกนี่เครื่องยังไม่ติดครับตอนนี้คมเดชน้ำเงินมาทีมงานบอกว่า ต้องเดินให้มันดุขึ้นครับคมเดช
น่าเป็นห่วงทั้งสองคนครับเพราะว่า2ยกที่ผ่านมาใช้พละกำลังไปเยอะครับแล้วก็โดนอาวุธกันไม่น้อยเลยครับมาถึงตรงนี้ครึ่งทางครับดูเรี่ยวแรงดูพละกำลังแล้วก็ระบบหายใจใกล้เคียงกันมากครับโอกาสที่จะจบแบบไม่ครบยกนี่ค่อนข้างสูงเลยครับบอส
แต่ว่าเพชรมนตรีนี่วันนี้มาหลากหลายเลยครับลูกศิษย์ของเสี่ยเมเพชรสุภานันท์ครับ ขวางไว้ตัวเล็กตัวเล็กขวางตัวใหญ่ตัวเล็กขวาง
โอ้ย เอา
ตัวใหญ่โอ้โหยัดเข้าไปครับอ้าว
ยังไง
ตอนนี้คอหายคอหายแล้วครับแม่อาก
โอนเอ็นแล้ว โอ้ ยสนต้องลงแล้วเอาดูโยกไปโอนไปเอ็นมาไม่ยังไงงอ
ารไม่ดีเลยครับไหวไหมไหวไหมครับ
โอ้โหเรียบร้อยเลยโอ้โห
โอ้โหเนี่ยครับเช็คบิลเลยครับยก3ครับเหลืออีก1นาที16วิครับ เช็คบิลยก3เลยครับเป็นเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ครับชนะ technical knockout นะครับยก3ครับโอ้โหเล็กพริกขี้หนูครับ
เก็บชัยชนะไฟที่3ติดต่อกันแล้วครับเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์
เราดูภาพช้าครับ นี่ครับ ว่าจังหวะฝ่ายแดงเจ้าเพชรมนตรีนี่โอ้โหพาทัวร์เลยครับว่าแต่นี่ครับโอ้โหแทงเจ็บแทงแหลมเหลือเกินโอ้โหตัวเล็กจีจ้าจริงๆคุณติ๊บ
ใจร้ายมากครับดูครับโอ้โหนี่ครับ เขาเรียกว่าถล่มเข่าชุดใหญ่ครับเนี่ยครับกรรมการชนินทนดูไม่ได้จริงๆครับ เพื่อความปลอดภัยของนักมวยด้วยครับนี่ครับไม่สามารถป้องกันตัวเองได้แล้วครับแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะตอบโต้ด้วยครับ
เดินทางมาถึงคู่ที่2ครับไฟแดงกัปตันทีมนายกสร้อยเวียงยองลำพูนนะครับฝ่ายน้ำเงินนิโรธสอบุญมีฤทธิ์คู่นี้ฝ่ายแดงต่อให้1ปอนด์ครับ111กับ112ปอนด์
เอาละครับยกที่3ครับเกมเปิดแบบเต็มตัวแล้วครับ2ยกที่ผ่านมาเห็นชัดเจนครับว่ากัปตันทีมเนี่ยมีหมัดซ้ายที่ค่อนข้างน่ากลัวครับขณะที่นิโรธเนี่ยเป็นฝ่ายเปิดเกมมีแข้งขวาหนักๆแล้วก็มีหมัดขวาต่อยท้องกันเดี๋ยวต้องดูครับแม่แลกหนักๆเล่นแรงๆกันแบบนี้นี่มีโอกาสหล่นครับบอส
มีจังหวะแลกหมัดกันด้วยนะครับเอาซ้ายไปแม่ต่อยขวามาซ้ายคืนเลยนะครับกัปตันทีมสกลนครกางเกงสีแดงครับอ้าวนิโรธจากพัทลุงครับประเภทในเหนียวหนึบแม่มองมุมนี้นี่คล้ายๆซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเหมือนกันนะครับ
โอ้ โอ้โอ้
นี่ครับดูทรงแล้วเหมือนยอดมวยโอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับคู่แรกที่ผ่านพ้นไปแล้วนี่ปิดเกมกันเดือดด้วยเดี๋ยวต้องดูครับคู่นี้นี่แหละครับมามีบวกกันแบบนี้เดี๋ยวต้องได้ดูของดีคุณติ๊บ
โอ้โหดูครับดูเกมการชกวิธีการชกของทั้งสองคนครับกับมวยที่คนละทางซ้ายกับขวาครับแม่มันสนับสนุนให้เกิดการน็อกกันเหลือเกินครับซ้ายกับขวาแล้วก็เล่นของหนักของแรงแบบนี้ครับดูครับใครแม่นกว่ากันใครทนกว่ากัน
นี่แหละครับเป็นเหตุผลครับที่นำทั้งคู่มารีแมตช์กันอีกครั้งหนึ่งครับ ตีไปตีไปแม่ใกล้เชือกครับ
นี่ครับยกสี่ผ่านไปประมาณ1นาทีมาเกมดูเดือดเข้มข้นโอ้โหนี่ครับ แต่ว่าอยากจะแจ้งแฟนๆนะครับภาคที่แล้วก็ประมาณนี้แหละครับมาฝ่ายแดงออกนำไปก่อนแต่ว่าท้ายๆเป็นนิโรธน้ำเงินพลิกแซงเพราะฉะนั้นไฟนี้มามันจะเข้าอีรอบเดิมหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ
ว่าภาพบนเวทีที่เห็นตรงนี้ครับสิ่งที่ทำให้ทางด้านของกัปตันทีมดูดีครับก็คือการชิงออกแข้งซ้ายแล้วก็ขยันออกนี่แหละครับขณะที่นิโรธเองนี่แม่ทรงก็สวยงามนะครับลูกเดินลูกขยันอัดหนักๆใส่เข้าไปครับ
นิโรธก็เหยียบคันเร่งเร่งเต็มที่ครับอ้าวซ้ายโอ้โหแม่โดนเตะเอียงไปเหมือนกันครับวงในตีได้ไหมแม่ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกครับตื้อเท่านั้นที่ครองโลกยังตีไม่ได้ครับ
อย่าลืมนะครับแฟนๆ1ปอนด์นะครับมี1ปอนด์ทดไว้อยู่นะครับฝ่ายน้ำเงินโอ้นี่ไงครับโอ้โห
โอ้ โอ้โห
อ้าวมาไม่นับครับลุกเร็วลุกเร็วมา
อ้าว
ไม่นับโอ้โหนี่ครับมหานิโรธมาเริ่มจะสำลิดผลแล้วครับการเปิดเกมบุกของเขา
เชื่อว่าน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมครับเอาแล้วครับนิโรธแม่มันได้ใจแล้วครับลุยเข้าไปขยับแต่ว่าทางด้านกัปตันทีมไม่ตกใจครับดูครับแข้งซ้ายมีสวนคืนตลอดด้วยเหมือนกัน
โอ้โห บิดทุกวินาทีครับแฟนมวยบิดทุกวินาทีซ้ายเอ้ามีศอกแข้งมาหมัดโอ้เอ้า
โอ้ยมัด เอา
โดน มีสะดุ้งเหมือนกันครับอ้าวสวนมาซ้าย ซ้ายเป็นของกัปตันทีมขวาเป็นของนิโรธครับ
โอ้
โอ้โหนี่ครับมาเอ้าโอ้โหเกือบตกเวทีมวยมันขนาดนี้ครับศึกเพชรยินดีโปรโมเตอร์ผู้จัดหนุ่มโบ๊ทมานั่งบิดนั่งซ้ายอยู่ขอบเวทีเอาตอนนี้กัปตันทีมเสียบนิโรธตีโอ้โหนี่ครับ
แต่ว่าอาวุธที่เห็นบนเวทีเนี่ยโอ้โหคู่ขี้สูสีมากครับออส
เร้าใจเลยนะครับ มาลุ้นกันครับ3นาทีสุดท้ายครับใครจะโอ้ยศอกแข้งขวาไปครับนิโรธก็เดินเดินอย่างเดียวเหมือนกันนะครับนิโรธ
โอ้โห
โดนไปก่อนแต่ว่าพอจับในได้แล้วก็ถือว่าเป็นอาชีพหลักซ้ายครับ กัปตันทีมตั้งป้อมครับตั้งป้อมไว้ซ้ายออกไม่ออกนิโรธหาช่องแข้งขวาอยู่ครับเอาหมัดมา
โอ้โห ว่า เชื่อลึกๆในใจครับไม่น่าจะจบที่ภาค2ครับคู่นี้ อ้าวนี่ครับมาอยู่ในทรงในเกมของตัวเองด้วยกันทั้งคู่มานิโรธทำหน้าที่เป็นมวยเปิดเกมทำได้ดีกับตันทีมครับมารอรับแล้วก็คืนออกมามาทั้งซ้ายทั้งขวาเอาคนละแข้งเอาหมัดก็มาหมัดก็มีทั้งคู่ครับ แล้วก็ลุ้นระทึก <laughs> เสมอครับโอ้โห มานี่ครับเสียงปรบมือเกลียวกราวเลยครับ ภาค 3น่าจะเกิดขึ้นไม่นานครับต่อจากนี้ไปโอ้ยอดเยี่ยมมากครับกัปตันทีมนายกสร้อยเวียงยองเสมอกับนิโรธสอบุญมีฤทธิ์แบบสุดมันเลยครับ ไม่เป็นไรครับไม่เสียของยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่สุดยอดครับ